สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ฟังช่องเดียวนะครับของ Motorola GP แปดแปด นะครับแปดสองตัวนะครับ Motorola GP แปดแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันฟังสองช่องอยู่นะครับเห็นไหมครับบนมาก็รับได้ล่างมาก็รับได้นะครับก็คือฟังสองช่องนะครับบางท่านก็รำคาญนะครับคืออยากจะฟังช่องเดียวนะครับให้มันเหลือช่องเดียวก็ทำได้นะครับวิธีทำมันก็ไม่ยากทำแบบนี้ครับมาทำพร้อมกันนะครับวิธีทำฟังช่องเดียวนะครับให้ทำแบบนี้นะครับกด เอฟ หนึ่งทีและกดแรมหนึ่งทีนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ อ่ะเราจะฟังช่องบนนะครับอ่ะหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้านะครับอ่ะกด F และกดแรมนะครับกด F กดแรมปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ฟังช่องเดียวถ้าเราจะฟังช่องล่างแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับอ่าเราก็กดแรมไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็กระโดดมาช่องล่างอ่ากดแรมหนึ่งทีก็กระโดดมาช่องบนก็คือ ฟังได้ทีละช่องนะครับอ่ามันก็ไม่ยากนะครับต่อไปท่านก็ไม่ต้องรำคาญนะครับทีนี้ถ้าเราจะกลับมาฟังสองช่องเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กด F กดแรมนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับกด F กดแรมปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็ ฟังสองช่องพร้อมกันนะครับ การเลือกช่องก็กด แรมเนี่ยครับกดแรมก็กระโดดลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ กดแรมก็กระโดดมาข้างบนก็วอได้เลยนะครับ จะวอช่องล่างก็กดแรมครับวอช่องล่างอ่านะครับ ปึ๊บอ่า ง่ายๆนะครับวิธี ฟังช่องเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ